ส่วนลด 100,000 บาทพร้อมชุดแต่งออฟโรดรอบคัน มีอะไรกันบ้างไปดูเลยค่ะ วันนี้อยู่กับน้องเอิญนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระราม 5 นะคะ วันนี้น้องเอิญนะคะจะมารีวิวในตัวของกระบะนะคะ 4 ประตูนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Ranger นะคะ เป็นรุ่น XLS นะคะ ราคาอยู่ที่ 889,000 บาทนั่นเองค่ะ ส่วนในตัวชุดแต่งนะคะ เราติดตั้งอะไรลงไปบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็นในตัวของกระจังหน้าฟอร์ดนะคะ ตัวนี้จะเป็นในตัวของสีดำด้านนั่นเองค่ะ ลูกค้า ตัวรถเราจะเป็นตัวสีดำเงาเนาะตัวนี้จะตัดกันแล้วก็หล่อกันมากๆเลย หรือลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจเป็นแบบอื่นทางเราก็มีให้เหมือนกันค่ะ ส่วนด้านบนจะเป็นในตัวของสกู๊ปนะคะ ตัวนี้จะเป็นในตัวของสกู๊ปเป็นสกู๊ปม้าค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นในตัวของสีดำเงาตัดกับดำด้านเหมือนกันนะคะ รับกับในตัวสีรถมากเลย แล้วมาดูด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างนะคะจะมาพร้อมกับในตัวของคิ้วล้อนะคะ 6 นิ้วนะคะ มีหมุดนะคะ เพิ่มความดุให้กับคุณลูกค้าไปอีกค่ะ ส่วนช่วงล่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นในตัวของยก 2 นิ้วนะคะ เปลี่ยนในตัวของปีกนก Profender นั่นเองค่ะ ในตัวแม็กยางจะเป็นออฟโรดขอบ 20 ดอกใหญ่ ๆ อย่างนี้เลย ลุยกันได้สบายเลยค่ะ แล้วมาดูด้านบนกันค่ะ ด้านบนจะเป็นในตัวของราวหลังคานะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้านะคะ เพิ่มความหล่อค่ะ ส่วน roll bar นะคะ roll bar จะเป็นในตัวของ roll bar Outlander เหล็กหลังนะคะ ตัวนี้นะคะจะทนทานนะคะ ใช้งานได้จริงด้วยค่ะตัวนี้นะคะ และก็ในตัวของรูน็อตนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมรับกับในตัวของกระบะของเราเลยนะคะ ไม่ได้เจาะในตัวรถเพิ่มเติมเลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับในตัวของกันชนเหล็กหลัง Outlander เหมือนกันเลยค่ะ มาครบเซตเลย มาพร้อมกับในตัวห่วงนะคะ ตัวนี้นะคะ ลากจูงใช้งานได้จริงนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะข้อฝาท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นในตัวของข้อฝาท้ายอักษรฟอร์ดนะคะ ในตัวของอักษรฟอร์ดจะเป็นในตัวของสีดำเงานะคะ พื้นจะเป็นในตัวของสีดำด้านนะคะ แล้วก็จะเป็นเว้าโลโก้ฟอร์ดนะคะ จะมีกล้องถอยหลังให้กับลูกค้านะคะ ด้านล่างจะเป็นในตัวของหนังสืออะคริลิกค่ะคำว่า Ranger ทำให้ฝาท้ายเราดูมีมิติมากขึ้นค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะโปรโมชั่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในตัวของส่วนลดหรือว่าชุดแต่งออฟโรดแบบนี้นะคะ ดอกเบี้ย 0% ก็มีเหมือนกันนะคะ ติดต่อหาน้องเอิญได้เลยค่ะ 0932239890 นะคะ หรือมาหาเอิญได้ที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 นะคะ แล้วมากันเยอะๆนะคะ